สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Sonya Variety ค่ะ วันนี้ Sonya Variety ก็จะมาอัปเดตเรื่องโครงการเราชนะนะคะ โครงการเราชนะนะคะ แจ้งข่าวดีสำหรับผู้ที่ไม่สามารถเดินทางไปที่จุดรับบริการต้องทำอย่างไรบ้างนะคะ แม้ว่าจะมีจุดบริการนะคะ ทั่วประเทศไทยตอนนี้ สามพันห้าร้อย แห่งนะคะ หรือมากกว่านั้นนะคะ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ถึง ห้า มีนาคมนะคะ แต่ก็ยังมีประชาชนอีกส่วนหนึ่งที่ไม่สามารถเดินทางไปที่จุดบริการลงทะเบียนได้นะคะ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง ห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ที่ได้เพิ่มจุดลงทะเบียนเราชนะสำหรับกลุ่มที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษ มีการระบุถึงประชาชนที่ไม่มีบัตรประชาชนแบบสมาร์ทการ์ด หรือไม่สามารถเดินทางไปที่จุดรับบริการได้นะคะ ขอให้แจ้งความประสงค์ ขอลงทะเบียนที่เจ้าหน้าที่เทศบาล ตำบล อสม อพม กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน เพื่อเจ้าหน้าที่มหาดไทย ธนาคารกรุงไทยจะได้ลงพื้นที่เพื่ออำนวยความสะดวกในการทำบัตรประชาชนแบบสมาร์ทการ์ดและลงทะเบียนเราชนะให้นะคะ ก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะคะ สรุปก็คือสำหรับผู้ที่ไม่สามารถเดินทางไปได้ อาจจะเป็นผู้พิการหรือว่ามีปัจจัยอื่นๆ อย่างไรก็ตามนะคะ ที่ไม่สามารถเดินทางไปได้ ก็ขอให้ท่านไปแจ้งที่หมู่บ้านของท่านนะคะ ที่กำนันผู้ใหญ่บ้านหรือเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องนะคะว่าท่านไม่สามารถเดินทางไปได้เพื่อที่จะให้เจ้าหน้าที่ของกระทรวงมหาดไทยนะคะ แล้วก็ธนาคารกรุงไทยจะได้ไปทั้งทำบัตรสมาร์ทการ์ดให้ท่าน แล้วก็ลงทะเบียนให้ท่านด้วยนะคะ ส่วนสำหรับผู้ที่ต้องการลงทะเบียนเราชนะนะคะ แล้วก็ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษ สามารถนำบัตรประชาชนแบบสมาร์ทการ์ดไปลงทะเบียนณจุดรับลงทะเบียนกว่า สามพันห้าร้อย แห่งดังนี้นะคะ ธนาคารกรุงไทยทุกสาขา จุดบริการเคลื่อนที่ ธนาคารออมสินทุกสาขา และจุดบริการเคลื่อนที่ ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์ และจุดบริการเคลื่อนที่ สำนักงานคลังจังหวัด เจ็ดสิบหก จังหวัดทั่วประเทศ สำนักงานสรรพมิตรพื้นที่ สำนักงานสรรพากรพื้นที่นะคะ แล้วก็ค้นหาจุดบริการรับลงทะเบียนได้ที่เว็บไซต์เราชนะ ดอทคอม หัวข้อค้นหาจุดบริการรับลงทะเบียนนะคะ ทั้งนี้กลุ่มผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษที่ลงทะเบียนระหว่างวันที่ สิบห้า ถึง ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จะทราบผลการคัดกรองคุณสมบัติในวันที่ สี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และจะได้รับวงเงินสิทธิครั้งแรกในวันที่ ห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ และผู้ที่ลงทะเบียนระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ ถึง ห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จะทราบผลการคัดกรองคุณสมบัติในวันที่ สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และจะได้วงเงินสิทธิครั้งแรกในวันที่ สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ขอขอบคุณข่าวจากสำนักงานเศรษฐกิจการคลังนะคะ Sonya Variety ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง Sonya Variety ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ